เฮ้ยพ่อแม่เจ้านั้นบอกบอกเอาลูกเคยคนรวยสบายดีลูกพี่ธีเล่าไอซื้อเท่าไหร่ไทยมดแโอ้สบายดีสบายดีค่ะอาตมาสีให้เอาอันนี้อาตุ๊กพาไปกินปลาคายงปลาคายงโอ้ได้กินกี่ไวันก็เมื่อไหร่สบายดีอ้าวเซอร์ไาภัยมาเซารัยมาเพื่อได้ข้าวได้สายหน้ามาทิดาทิดาลิงมา อันนี้คือหัวหน้าแก๊งของหมู่บ้านคูนสีกลับท่ายถายสบายดีหลังจากที่บรรทุกเดินทางมาเตะสวนบริทับผร้ชมเนาะจะมีคลิปสี่จะมาเอร์ไพรส์น้องสาวเพื่อนมื่อนี้อาชีพภูเขาไทยมาหาเด้ผูเขาไทยมายามได้เมื่อวนี้ภู้เขาอะภูเขาไทยเป็นไปโอ้ดีใจเนาะ เจ้า,าหน,น่อยเรามาหอดิเจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเห็นเราขี่มารดมาแล้วมันลุ้นน้ำกันว่าผู้บ่าวในซิลโลบ่ผู้บ่าวไทยอยู่ดิเนอพันธ์มายามเฮาแล้วก็เพิ่นบางที่พันธ์ไปตุ้มรีน,นั่นเฮาเลยเด้ดเอาเลยมาหอดแล้วมาหอดแล้วตัวผู<า><ฟ>้หญิงสาวไทยเศร้าใจรันจวนฐานะเป็นเหตุเอ็ดให้เฮาต้องพากจากกัน ด้วยพ่อแม่เจ้านั้นบอกบอกเอาลูกเคยคนรวย <laughs> <laughs> สบายดีลูกวิธีเล่าเขออาญาติเดิเนิดมาฮับน้องธิดาสิไปส่งเพื่อนโอ้เนนั้นบอกแต่ละตัวขี่รถมาตะไก่ <laughs> ขี่รถมาแต่ปู้เอารถ <laughs> จากร้านมีไส้มากจากทักแขกเขาได้เลยมาจฮับาหาน้องธิดา อ้าน้องพิดาเนาะเป็นนันเร่อแล้วสบายดีบอสบายดีสบายดีเนาะย้ายมานยุ่งเนาะแล้วเนาะโอ้สบายใต้จุดที่เที่ยวไงเนี่ยวันนี้อ่าไปหามาเว่แล้ววันนี้เนาะโอ้คักคักคักเรได้เจอกันตั้งแต่อัลบั้มเพลงนัทออกของอาจารย์ผู้สีวิไลจนอัลบั้มซองเยี่ยศอ้อแล้วนี่นะอ่าอัลบั้มสองเยีอ้อเพราะแห้งเรียบร้อยเลยนี่พี่ใดเอือรังมาชื่ออยู่ปะจื่อปะแล้วซื้ออยังใส่ดำเด็ดดำเออตัวตัวจริงตัวจริงเนี่ยดำปะขาวขาวเอ้ยร้อปะ เราบอกเอมักบ่ล่ะมักมมักมาก้ยมักเบิร์สุขคนเพิ่นน่ะมักเบิร์สุขคนเลยใครก็มักเพื่นเนาะเซียนนายเซียนพี่เข้าเนแม่ยไหมเอ้าผมเพิ่งอ้ายจี้เฮ้ยเข้าไปบ่คอเอาลองเพิ่อนเนาลองคือบ่ซ้อนท้ายเข้าเพื่อนเอาเอามาหอดระตุกพิธีลาวก่ออนจดเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาหน้ามาหน้าจะปั่นเพิ่นอนเนี่ยตุกน้ำปั่นเพิ่นกินเด้อโอ้ลูกพีเดินทางมาไกลเนาะลูกพีเนาะ าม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 าตลาดสองเจ็ดว้ามาเลยครับว <มา S 2> ้าอ,ออกสองเจ็ดตัวนี้เน้องโอ้ยอย่าเลยนนันคนไอยเพื่อนอายเพื่อนอายเพื่อนฝากเนื้อฝ่าตัวเลยทครับฝากเนื้อฝ่าตัวนะหมดธรรมดานี่มีแต่เฮาเนื้อสวากเนื้อฝากตัวนั่นเมื่อีเพื่อนเนาะเ,เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวมีนางเอกมาหลายคนเลยว้าวนักร้องนักร้องจะขายสีวิไลมีผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นแล้วก็ลิงตัวหนึ่งมาพร้อมมีลิงพร้อมมีลิงมาพร้อมเลยสิเพนไพน์ลิงอรือวะลิงอี๋แล้วลิงลิงอี ว่าละคนคือลิงคนคือลิงชิบไตนั่นท่าตี่จ่าเบึงเน้อนะไปนี่ไงดายอันนี้มาฝาน้องที่ได้เพลมีดาอันน้มันแรงไงนัก็แรงจะว่าแม่เพล้อเนี่เนมมเนมเอ้าหนมให้ทายมึงดูไอซื้อเท่าไหร่ทายมึงดูนะไอเคเรเราซื้อเท่าไหรอบ้าไงห้าสิบพันสามมาในห้าสิบพันเพราะว่าเป็นหมูป่าเบิ้งเน้อ เาลองแกะเม่งลองหน่นนะมันพ่อใหญ่ขนี้เนื้อมันจะใหญ่คือห่อบอสามโ่ห้าสิบเป็นปอปอสามโม่ห้าเฮ้ยห่อกันใหญ่เนื้อกันใหญ่ห่อกันใหญ่เพื่อนวะอ้ยเนื้อกันใหญ่ห่อกันใหญ่อุ่ะอูอ้าวใหญ่ลีนอไปตรับนตายรับวันสองสันมันจะจักสับมึงเด้อห่วยห่อจังไดตัวนีเอ้ายังมีอยู่โอ้ ใหญ่อยู่หมูป้าหมูป้าเล่นนี่เนาะโอ้เดี๋ยวปิ้งกินตอนแหลงนี้ยันผีเออที่ว่าเออยูฮันมันเขาปูกล้วยหลายเขาปูกล้วยหลายใบตองมันหลายก็เลยเอามาเฮ็ดอันนี้เนาะเอาเฮ็ดบนลูกพีดาน่ะเฮ็ดให้อ้ายุบนนู้นนะเฮ็ดบูปินนะทิด้าให้ปินบ่บมเป็นบูปินที่กันบาเป็นคือกันปนยังบใส่ถุงรัวใส่ถุงมันด้ใส่ทำไมเลยลูกพี่ดก็เลยเออ เดี๋ยวถ้าทีมงานสีวิไลก่อนนะถ้าที้สชีวิไลก่อนว่าผู้ใดมาแน่เนาะอะไรอย่างเงี้ตั้มมะทู่กินคักหลายอันนี้มันบูดแล้วบ่นี่เราให้ธิดาเอาไปนะก็ได้ธิดาใส่เอาซ่ามาใส่เอาก็ซ่ามาใส่แล้วครับมันเอาไปต้มมนีิต้มกับเจลก็ะเซ็บโยบูดแล้วบันเจลนี่ตั้มมะทู่นะ่รแบบนมันคืออยากบูดแล้วบ่นี่บูดแล้วบูดกระทิมหมบูดเนาะเอาธิดาจัดการเลย ตบุธรรมดามาจะไทยซื้อไม้มาฝากผู้าวไม้ไทยได้ิบุเลวบู่กับทิมโอ้ทิมทิมทิโอ้ยผู้่าวมาจะกไทยซื้อไม้บุดมาากมันอยู่ใจบ่ออะบุลวบ่พวีบุดแล้วใชุ่บทิมทิมยำดกโอ้ล้างเอาก็ได้ท้องเสียมันเป็นยังบ่ล้างเอาได้ล้างเอากได้น้ำมันจะซืมอน่บ่บุด พี่ดาเอาบริเกย์เนียอันนี้เอาต้มเอาวันบูพูดเอกบูพูดเอกนั่งนยะันนั่งเป็นยังเนาะเป็นนั่งยนนั่งนะถึงนอกไม้ไอจะพูดแต่ว่าไอ,อยังบูพูดได้สดอยู่ค <c oughs> าลมยังดีขึ้นเต่าพี่น้องเนะา,นานนะฮะถ้า,ะะทา,าทีมงานเขาวันอาจารย์ผู้เพิ่งเดินทางมาตามหรางพาไว้แค่เพิ่นขี่รถได้คู่ใจเนาะก็คือคิกเนาะคิกไอร้อยยี่สิบห้าจากร้านมีใไซราจากร้านมีใส่รถเต่าจากแค่เทก็ได้เนาะ พ้ดตาเก็ดปลาท่าใจบ่ถึงบึมาหดเมืองนองพี่น้องการภูมิกำลังมาตามหลังนะรถเก่งดูเด้่ารถเก่งสีแดงเนาะทาทำมาเมืองนอกสักทีค่ะกระดเอาที่ร้องหลายเนาะโอ้โอ้โหโบกควายบักางไงอ่ะโอเคท่านผู้ชมถ้าทีมงานอาจารย์ภูมาว่าเพื่อนสิมาจากคนน้องมารอรุนนํากันว่าทางทีมงานเพื่อนนี้จะเอานักฮ้องเอาอีสังมา นี่ละมาสร้างสีสันความมวลสื่นเฮามีความสุขเมาสร้างความสุขให้กับเด็กน้อยอยู่ในเิตสนบทเดียวจะไหนฟาท่านผู้ชมนั่นะไปติดตามกันเอาละไหลไร่ไร่เอาสบายดีเอาแล้วคิดนรถผู้ใอ่ัสบายดีรถผู้ใด่อ่าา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 าี้าาีสบายดีาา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 ายาีาาอาาาาา โอ้สบายดีสบายดีค่ะอาตมาสีให้เอาอันนี้เอาตุ๊กพาไปกินปลาขายงปลาขายงปลาขายงใหญ่ซ้ำกระดงซ้ำกระดงฟัดพูเด้เจ้าจะกินมดบ่กินหมดกินมดบ่กินมดค่ะปลาตัมกับเมืองเือนสี่ประตูใหญ่สัมผิบ่สบายพี่บ่บวกพระมาใส่อีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับอ่ตัวเดินทางมาสองสี่หกคนไอ้เคยกอดก่อน หอดตอนแล้วใจมันอยู่พีเลรอเด้คิดหอดน้องนลายเลยท่านคิดหอดตู้แข้งเลยท่านบอกว่าทางมาพร้อมกันก็มายอมเลยมาย่อมมาเนาะมาไปก่อนบบ่่นกัผมวะะะสาดีแล้วที่ไอ้เปลี่ยนรถอันนี้มาเนี่ยนะเห็นบททางน่ะรถเก่งก็เบาะรถเก่งเนั่นนะเบอะว่าเส้นทางมันโหดแห้งเลีมันบอกคือตอนที่เจ้ามาทมิตนั่นเลยทางเนี่ยเนี่ยเพราะว่าพวกบริษัทเขาเจอซัดเครื่องบกเครื่องน้าไม่แห้งข้างกันยัง สะพานดิพ่อมันขาดมันขาดป่ะพ่อมันขาดแล้วเป็นไท่รุดเลยมีมีมุกมีมุกมามาเส้นนักเส้นนักเอามาก่อนมาหอดแล้วพี่น้องนี่ละไม่ได่ดัได้เพื่วมาตำได้การเลยเป็นเป็นเมาน้ำบูซาวน์นะมานะปลานี่ยย่างเนี่าหมูปลา ครบเสร็จครบเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวธิดาธิดามานี่แน่มานี่แน่อ่ามานี่แป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวอ่ะบัวเฝ้านั่งมาพี่ก็เดอ่ามานี่กับกับกับธิดากับธิดามาจูงแขนกันมาเดี๋ยวชพาไปหาเอื้อยอ่าจูงแขนลูกสาวมามาเร็ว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 เดชพาไปเบิ็ง เอาเอากนหนึ่งเด้อกนดหนึ่งเด้อโอ้โหได้กินขี้ไว้้มื่อไหรสบายดีอ้าวเสเพอ์มาเสเพย์าโอ้โหโอ้โหโอ้โหยมากเลยเอาแล้วนีดากับพีดาเจอกันนืกว่าจะได้กินขี้ไว้อันนี้พี่พีดาลูกพี่ธิดาเผาตาอุ้อกอบ่นิดสบายดีสบายดีสบายดีน้องสาวสบายดีเร็วสบายดีน้องวเออธิดากับพีดาเจอกัน เห็นบ่ทีดาเล่าใครไปใครไปน้ำเข้ากันยืนมือเคียงกันไหมไอหอบความชามมาเอลร้น้ำมอน้อยมันหย่อนเสียงทีเราดีเองนะกำลังดังไฟนี่แหละกำลังสีต้มหน่อยไม้โอ้ในการในการไอ้นั่นพวกแม่บอกว่าสนากับแกตายังเพื่อนยังอยู่เพื่อนเดี๋ยวมื้อมื้อหน้าไปพูดโดยวี่เราจะได้เ่องว่างเพนกันโดยโดยโดยยันี่ไปพักผ่อนก่อนไป นี้คือพี่เหมือนกันชื่อเดียวกันหมดื่อมากกับบแต่รู้สึกว่าสวยกว่านุนนะทำไมนุ่นไม่สวยสู้พี่เลยอ่ะทีดาน้ตทีดาน้ยกับทีดาหง่ช่วยกันโดนโดเสาอบกอกอดอดเชคเขาอน้องเต็มแล้วเนาะขับรถเก่งมากนี่บมดได้หนิเนาะไม่หมดเลย ปดสนาเก่งก่อนโอ้ลำพูงนี่ครับใเอยีบอนมาหดกํลังโอซับนี่นี่พอดีเลยไปเห็นได้มูหลายได้ทิดาเออเขาาข้างในนะท่ดาลาวมา มาเยี่ยมแกงละลองเขาชิว่ายเนาะพอดีเลยบุงกูเลยเขาเอาไปเลี้ยนอยู่ในนั่นบุงกูภัยเป็นไผยเลยได้หนิลงเลยแล้วหนิความดำเงอะฮะความดำเว้ใไปเบื้องรถเดียวให้น้องไปเบื้องเองได้หมู่หลายได้หน่ะว่าพอดีไปตามเข้าช่วยเขาเด้อแหละเด้อตามเข้าเคยตามปะบ่เคยที่ลงพาไปเบื้องเด้อยมันนี้เด้อไปตามเข้าไปฟัดเข้าช่วยเขา เบิ่งวิธีวิธีชีวิตขาเจ้าอยู่ฟังหน่อยอยู่แกลงเอาลองแต่บ้ามาซิบม,ม่ได้เห็นขัวเคยมาเมืองนองบ่ทีดาบ่าค่ะบ่เคยกี่กิโลข้ากัดยาถึงแก่งกระลงแย่งกระลงประมาณห้าห้ากิโลแต่เมืองนองออกไปประมาณห้ากิโลแต่ว่าทีเป็นทางดินแดงสงสัยใช้เวลาเดินทางไปห้ากิโลห้ากิโลอันนั้นมันเกิดที่เป็นทาง,างดินแดงเนาะนป<ร>ะ่านี้มันก็ที่อันสโลโมชั้นแล้วก็ช่วยห้าไปน็นห่วกับทีประมาณ ซอันสามหาสุ่มมงกูละฮะโอ้โหไหา่ม้งเลยกิโลกิโลหนึ่งกิโลละสุ่มมงหัวขับรถเนี่ยถามพ่อผู้เจ้ามึงด้วย <c oughs> พ่อผู้เจ้าเคยไปอยู่โอ้เด็กๆคือจีหุ่มเต็มเลยแหละเนี่ยธีดาเยี่ยมเลยโอ้มาครั้งนี้พี่นอ้องทิดามาเอาความสุกเนาะมาแบ่งปันให้กับน้องๆอ,อยู่ในชนบทโดยเฉพาะเมืองนองเมื่อน,นี้เนาะ ก็ที่ไปต่อแถวเอาขนมน้ำข้างเขาอแครงย่องก็แลังโยงกลังโยงไปได้ดีเลยลงมาเลยไอ้แครงย่องไปได้ดีเลยแล้วสิไปแจกเราแจกขนมมาแล้วเขาอยู่รอให้ไอ้แค่แล้วเสนอเป็นผู้ใหญ่้อยแค่เนาะย้ายทิดายายทิดาโยนคือได้ข่าวว่าคือได้ข่าวได้สายยญาว่ะทิดาทิดาลิงมาว้าทิดาลาาอ๋อแต่มันบอกไอ้แค่เบาเนี่ยนะใครพูด บอกว่าวา,า,ามีลิงมาด้วย<อ>ตัวหนึ่งโอ,โอ้ไม่ใช่ลิงง <c oughs> ามปันนี <c oughs> ่ไม่ได้คื่ลิงจะมีสิออลิงเมือหนูเองพวงเนี้ยดังด่งกระโดงปันยอดเขาเอาเบเลสผู้หน, <c oughs> นึ่งนาคมน้องเขาเย,าย่งหนอนนูไปได้คือลิงลิงเมื่อก็นูเน้องนลิงมันคือเฮือนเองสนี่หิวปะหิวข้าวปะ กินกิอะไรกินปลาขันยอจุงทองมากินเรียบเลยกินแต่กินกลิ้งเนี่ยระวังได้มันลายตัวเด้ลายตัวย่ามันข่มกินน้องได้แหละไปจุงทองไว้หลายเติบไปกินปลาขันยองอะไอเบื้องคลิปเจ้าอยู่ไอขอถามเจ้าเนี่ยเป็นยังไงได้ข่าวว่าไปออกซูเปอร์เทนเต้นไหมเต้นค่ะโอ้คักปะคักค่ะบริเวณผู้นี้่ไ้ฮะคนละคนปะโอขอโทษขอโทษ ลงคนลงคนไม่ได้ไปไอ้ผู้นี้เนี่ยเอาเมื่อกี้เอาไปนี่เลยเห็นยโยไอ้ผู้นั่งเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เงื่อนนี่ไอ้ยังตักนั่งน้ำตาตกน้ำน้ำตาไหลญาติอายมียไปนอนเบิ่งอยู่ในห้องคนเดียวเจ้าเป็นน้ำตาตกน้ำตาน้ำตาไหลน้ำไพร่าหมือนกันนี่แหละน้องสาวน้องสาวนี่นะน้องสาวน้องสาวลงพุงเป็นยังไงน้องสาวองามบ่งามปะงามปะทำบุงงามใบเบาดิ เมื่อก port ี้นี่ยังว่าน้องสาวอยู่อ่ะมวนบาไปอยู่ประเทศไทยมวนเนาะียืนอยู่ห้องียืนอยู่ซุนห้องอยูพุ่นห้องปอดอะไรละปอดปอดครบคันอันนี้ชิลล์ขั้นล่องปอดหนึ่งคันแน่นไหเอ๊ะขนลมเมืกี้ยังไงชิลล์ขั้นขึ้นปอดหนึ่งบาทปอ้โเข่าเด็ดคองแจก คือปบอ๋อที่ได้เลื่อนขั้นขึ้นปหนึ่งเราให้ไอ้ยงงเมื่อไงปหนึ่งปหนึ่งจิปหนึ่งปหนึ่งแสดงว่าต้องกลับลงไปเฮียนนี่คือเก่าไปเขียนไปเขียนกอไก่ไหมสาระสาระก่อนเนาะม่่คะเอากอไก่ขอไข่ก่อนเลยบ่ะผู้ยานเงาผู้ก็เล่นประหิจุบหนุ่มอ่านั่นแหละเอ้วเปตัวเคยไปแจกอยู่บ่ะ มาฟังเราเคยไปแจกของอยู่ปะเป็นยังสิแจกข้าวต้มขนมเคยไปเนาะไปเคลียดเไปแจ๊กที่บ้านตัวเองอ๋อไปบ้านตัวเองเอาบันนี้ทีได้มาแจกแถวเมืองนงเลยเนี่ยเมืองนงครั้งแรกเนาะที่ได้มาเนาะมีมีหมากไม้กินไหมคะหมากไม้มากอีกยังเลยมีแต่โนไหมแถวนี้มีกุ้งบอกกุ้งกุ้งโอ้สมบี สำมเคนพี่กุ้งเติมอ่าพ่อกินไหนหาโมบายเงินนึงเติมแข่งกับกุ้งได้เมื่อนี้นะมีอยู่ได้แหละมีร้านอยู่ได้แหละกุ้งก็เติมนู้นเติมอีกเน่ยไงให้เป็นบ้านเอาสมสมครอบครัวเอาเนาะครอบครัวเอาเป็นครอบครัวก็ได้เราเลือกให้เอามันมีน้อยมันมีไม่เราต้องเช็คว่าบ้านนี่มีประมาณเท่าไหร่อ๋อใช่ใช่เราไปเช็ค กับพี่านสบายดีบรรยากาศงามเลงหลังจากที e ่ทีมงานอ่ะอาจารย์ภูเพิ่อนเดินทางมาแล้วก็ถือว่าบ่ได้อยู่เลยได้เพราะว่าเวลาสั้นมีเวลาบ่หลายแต่กันเฮาได้เดินทางออกมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่ที่บ้านคุ้มสีเมืองนองแขวงสวนรคเขตกับทีมงานนี่ที่เดินทางมาด้วกัน่กำลังอยากสุรบัวนิดนึงอ่าปรเทก็ใช่ทางรถไฟประเทศใบใบคนนั้นเป็นนุ่งท่งออกไปมาหนุ่งท่งเด้อเอานุ่งทรงอ๋อ ลุกโซ่กันลุกโซ่ก็ไปเอาเป็นยังคือบมคือตอนมาเลยเห็นปหมู่ลายปอมีเพื่อนเยอะจังจะได้มาฮองเพลงเด้อฮองเพลงกับเจ้าติ้นเด้อมามามาปนลุงไปนลุงเครื่องก่อน ้อากัดทรงอกัดทรงอกัดทรงยกัอนกะจักเสียอย่างแล้วนะฮะกะพอิษรู้อย่างเดียวอออ้าทั้งหมดแถวตือแถวซื้ออดเยวขนมเขากียมเลยขาเกียมาเกียมขาเกียมไว้โอเคโอเคปลาไพซิเจนแน่ไพซิเจแน่

ของหมู่บ้านคูณสีฮ <laughs> ู้ทนท่าน่ากำลังอง,ขาาง <laughs> <laughs> เ,เข้ามากเลยคุณเบสเป่าเข้ามากเลย ớt theo, ớt theo, Vân là bơ, nhang bơ đình nhoi. A à, bocca hoa nó. Dạ, bóng binh nhoi ca, Ya dạ Dạ, nhoi bóng nhang bóng đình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  bóng ออได้ของฝ้าของต้อนแล้วเอาเรียนเรียนเลียนอุ้มแรกก็ได้อ้าวอุ้มเอาอุ้มแล้วมาอยู่แถวนี้อ่าอยู่แถวนี้ก็ได้อันนี้ก็จะวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้เออมาเปิดรถกิจกรรมวันนี้เฮายังรอทานในบ้านเพิ่นอ่าไปพวกลูกบ้านมาเดินทางมาอยู่นั่นอันนี้คือบ้านพูนสีทรงในระยะฝน ที่ประตูคเคยมาเรื่อยเยนหมู่บ้านนี้เนาะนีะนะ่เด็กๆเต็มเลยมือนี้เนาะทีมงานที่กำลังเดินทางมามอบความสุขให้กับน้องๆมาแต่ให้แต่ส่วนแล้วเนาะนี่เนาะ <c oughs> หูดเข้าแล้วหอลอวะยังฝนตกเนาะหูดบได้เน <c oughs> าะหากระากเศร้าตกมาอนี้เป็นปะ เทิงูบอไปหูดข้าเทิงพูผูเลยเนาะไปนอนพูเลยบ่ไปนอนยู้เลยเมื่อเมื่อคือนอนทังเมื่อทางนอนทางเมื่อทางนอนมีลูกกัเมื่อเออบอกว่ามีลูกกับนั่นเออแนขน น้อล like ูกลานบ้านท่าเจ้าจกคนนี่เด็กน้อยอยู่บ้านนี่ลายลายเนะอ้อดบ่เจ็ดแปดสิบกว่าบออร้อยอยู่บ่หาลายน้ะเฮือนึ่งบบตั๋มนั่นนึงสามสี่น้อไม่ไม่ก็มีบุตร ไอ้หอบความช้ำม,มาเซละโนหลายปีมนหมองจากสาวไทยเศร้าใจรำพันถ้านัเป็นเหตุเหตุให้เห้าต้องพลาาจากกันด้วยพ่อแม่เจ้านั้นบอกบ่เอาลูกเค้า มาพ่อผู้สาวชนเผ่าตะโอเจ้าเอินจะโดยงอยเดอชื่นใจเหลือลน้นเธอชื่อทีิดาสาวชนเผ่าตะโอยหน้ามนหอยยิ้มจิ้มใจอ้ายล้นเหมือนนีมนมาจนละเม สาวเซลโน่เบาไทยสองใจพันความเจ็บกลายเป็นความสุขหากันแต่วันแรกเจอสาวเผ่าตะโอยชื่อที่ได้หักเจ้าเดิอขอบใจหลายเด้อคนดีที่หาพักอาย ขอฝากชีวิตไว้เซล่นทุกความม่นหมอฝากเธอช่วยเป็นยาใจขอบคุณความเจ็บที่นำพามาพบสามไหบจากนี้ทั้งชีวิตไอหหมอบให้เจ้าสาวงามตะโอม เซลนองบ่าวไทยสองใจพันธุความเจ็บกลายเป็นความสุขหากันแต่วันแรกเจอเล่าเผ่าตะโอยชื่อที่ดาอายฮักเจ้าเดิอขอบใจหลายเด้อคนดีที่หักฮักอาย ขอฝากชีวิตไว้เซลโนทุกความม่นหมอฝากเธอช่วยเป็นยาใจขอบคุณความเจ็บที่นำพามาพบสามใบจากนี้ทั้งชีวิตอ้ายมอบให้เจ้าสามงามต